เมื่อคืนไปไหนมาผมเป็นห่วงแทบแย่รู้ไหมโทรเข้ามือถือก็ไม่รับโทรไปโรงพักก็ไม่อยู่ เป็นไรไหมฮะ อ๋อนี่จริงสินะ ไหนบอกมีข่าวดีจะบอกไงมีอะไรเลยจ๊ะ นี่นี่นี่ <laughs> ดอกไม้สำหรับคุณนะชอบหรือเปล่า อ๋ออีกอย่างหนึ่งผมเตรียมไวน์ไว้ฉลองด้วยมีข่าวอะไรดีบอกผม คิด คิด คิดคุณ
อย่ามาเรียกฉัน ฉันได้ยินแล้วมันจะอ้วก
ทำไมล่ะ หรือยังโกรธเรื่องนั้นอยู่ ผมบอกแล้วไง ผมตัดสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว
ตัดความสัมพันธ์ แล้วเมื่อวานคนที่กอดจูบจริงจะเป็นใคร คุณจะหลอกฉันไปถึงไหนอะฮะ คุณบอกไม่ทำอีกคุณโกหกนี่
คิด
คุณไม่ต้องพูด คุณปิดบังฉันทำเรื่องอย่างนั้นโดยเฉพาะเป็นจิ้งด้วยอ่ะเป็นเมียกับเพื่อนรักคุณนะและเป็นเพื่อนที่ดีของเรา คุณสู้ได้ฉันกับผู้กองเผินก็ได้ด้วยเหรอ
ผมขอโทษ
พวกคุณอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน
ผมผิดต่อคุณเอง แต่มันก็ผ่านไปแล้ว
คงไม่ใช่เร็วๆนี้นะสิ คุณปิดบังฉันกับผู้กองเผินทำเรื่องแบบนี้คุณมีสามัญสำนึกบ้างไหม
ผมขอโทษ
ไปนะ
คิดฟังผมก่อนสิคิด
ไปซะฉันอภัยคุณไม่ได้
ฟัง ฟังผมก่อนสิคิดคิดให้โอกาสผมบ้างสิคิด
ไปซะ
ผมไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยคิดจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจนะฟังผมอธิบายก่อนสิ
ไปให้พ้น ไปให้พ้นเลย
ฟังผมฟังผมก่อนสิ คิดฟังผมก่อนผมไม่ได้ตั้งใจนะ ฟังผมอธิบายก่อนสิคิดเปิดประตูคิดฟังผมก่อนสิ คิดเปิดประตู ฟังผมก่อน